ที่ลองนั้นเนี่ย
ครับ
เห็นไหม ไม่เจอตั้งนาน นี่พี่ลองนะ
ครับ
หมายถึงเด็กๆเลยอะแต่เล็กๆเลยเนี่ย แม่เขาเสียไปแล้วครับแม่เสียไปแล้วตอน เขายังเล็กๆอยู่ยังเด็กๆแล้วก็ไอ้นึกกันนะ
นึกเสีย
นึกก็ไอ้พี่จิตรก็เสียไปแล้วใช่ไหม
ก็คิด
แต่พี่ก็จะมาได้แฟนอยู่ที่นี่ทำมาหากินอยู่นี่มาขายของขายอะไรอยู่นี่เล่นอยู่ที่นี่ที่โลกอยู่วัดจันทร์ตะวันตกเนี่ย มาได้เมียอยู่นี่
ตอนนั้นผมก็อยู่ทัวร์แหละเพราะว่า นึกว่าพี่รองจะไปเที่ยวหาอีกก็ไม่เห็นมาเลย
พี่ก็ไม่รู้เลยว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วแยกย้ายเพราะแม่ตายที่นครสวรรค์แล้วแม่มาเผาที่บ้านตากกันนะมาเผาที่บ้านตาก
ครับ
ตอนนี้พี่ก็เลยแยกย้ายมาได้อยู่นครสวรรค์ทำงานนครสวรรค์แล้วก็มาได้แฟนอยู่ที่นี่ พี่ก็เลยมาขายของทำงานนั้นมั่งยกของแบกของพวกขนส่งอ่ะ
ครับ
ที่โลกอ่ะ แล้วก็มาช่วยมันได้แฟนนี่ช่วยขายของขายอะไร ขายเก็บว่าวส่ง
ผมก็ไปหา
ไปงานบวชงานศพ
หลวงพ่อ
งานบวชงานศพไปทั่วหมด
ที่ ตากนะ หาหลวงตู้ใจอ่ะ
พี่ใจคอไม่ดีว่าใครเรื่องอะไรเห็นพี่เข้ามาเมื่อวานมีสำรองเข้ามาตาม พี่ก็นอนอยู่เขามาเรียก
พอดีแฟนผมเขาติดต่อทางรายการนี้ไง
นี่พี่รองนะ
ครับผม
พี่รองแล้วพี่จิตรก็เขาเสียไปแล้วมั้ง
เสียไปแล้วครับ
ไอ้นึกก็เสียไปแล้วนะ
เสียไปแล้วคิดก็เสียไปแล้ว
แล้วนึกก็เป็นอะไรอ่ะ
เขาก็
ก็เป็นอะไร
ป่วย
โอ้ธรรมดามันป่วยนะ ป่วยพวกไข้พวกอะไรธรรมดา
ก็มาพ่อเสียที่หลัง พ่อเป็นมะเร็ง
พ่อจะอยู่กำแพงนะ
พ่อเป็น มะเร็งพ่อตอนนั้นพ่ออยู่กับผม
อยู่กำแพงเพชรนะ
ครับ ตอนนั้นเขาอยู่ที่เขาเสีย
แล้วพี่ก็ไปเที่ยวหาก็เจอพ่ออยู่อ่ะ
อ่า ลูกผมอ่ะ <laughs> กับมือตาเอ้ยกับมือลุงนะ
ก่อน
คนเล็ก
นี่ก็เห็นตั้งแต่เล็กผมก็เลี้ยงมาเนี่ย เพราะตอนเด็กๆอ่ะเนี่ยตอนนี้ผมก็เลี้ยงหมาแม่เนาะ เมื่อก่อนแม่ก็ ยังอยู่อ่ะ
หายาก
ก่อนก็ตัวเท่านี้เนี่ย
นอกจากพี่พลจะได้เจอพี่ชายแล้ว ยังเหลือน้องสาวอีกคนนึงครับ พี่รัตนาที่พลัดพรากจากพี่ลองเหมือนกัน พี่พลก็เลยจัดแจงโทรวิดีโอคอลให้ทั้งคู่ได้คุยกัน พ่อแม่รวมพี่น้องครอบครัวมีลานทั้งหมด 9 คน ตอนนี้เหลือที่มีชีวิตอยู่เพียงแค่ 3 คนแล้ว และวันนี้ทุกคนก็ได้พบเจอกันเรียบร้อยครับ
เนี่ย พี่มาเจอพี่พลแล้ว เจอน้องพลแล้ว เจอน้องพลแล้ว โอ้ไปตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
ไม่ขายคู่กัน
เอ้ยนี่พี่ลองนะ แต่พี่จิตเสียบแล้วใช่ไหมพี่จิตอ่ะ พี่จิตเสียบไปแล้วเหรอ พี่จิตอ่ะเดี๋ยวก็ไอ้นึกอ่ะ
พี่ชายที่น้องๆเฝ้าตามหาตอนนี้อยู่ตรงหน้าแล้วครับเขาคือคนเดียวในครอบครัวมีลานที่มีบัตรประชาชนและยังมีชีวิตอยู่ ความหวังก้าวต่อไปของน้องๆและโอกาสต่อสู้มะเร็งร้ายของพี่พล ดูเหมือนจะเห็นทางรอดแล้วนะครับเมื่อได้ยินคำตอบของพี่ลอง
อ๋อพี่ไปรับรองได้
ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้เพราะผมเป็นพี่ชายครับ
โอ้โห
ผมเป็นพี่ชายได้พี่ทำกระเป็นบ้านให้ทำบัตรประชาชนให้ได้ครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า